สวัสดีค่ะน้องๆโรงเรียนเซนต์จอห์นคอนแวนต์ทุกคน พี่อีแลนซี่นางฟ้าแห่งความเมตตา
พี่วอเลนเทียนางฟ้าแห่งความรัก
พี่แดเนียล่านางฟ้าแห่งความเชื่อ
และพี่มารีน่านางฟ้าแห่งความหวัง เนื่องในเทศกาลคริสต์มาสปีนี้พวกพี่ๆนางฟ้าได้กลับมาหาน้องๆโรงเรียนเซนต์จอห์นคอนแวนต์อีกครั้งค่ะ
ก่อนอื่นใดพี่ๆนางฟ้าทั้ง 4 คนยังคงรู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ และระลึกถึงการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง
และพวกพี่ขอร่วมแสดงความเสียใจกับปวงชนชาวไทยทุกคนมาณโอกาสนี้ แต่น้องๆไม่ต้องเป็นห่วงไปนะคะ พี่เชื่อว่าพระองค์ต้องเฝ้ามองและคอยปกป้องน้องๆจากมารสูญสวรรค์อย่างแน่นอนค่ะ และอย่าลืมนะคะ เราต้องดำเนินชีวิตตามแนวทางที่พระองค์ได้สอนลูกหลานชาวไทยไว้ เป็นเด็กดีให้ท่านเห็นกันนะคะ
และนอกจากเทศกาลคริสต์มาสจะเป็นเทศกาลแห่งการเฉลิมฉลองแล้ว แต่ก็ยังเป็นเทศกาลแห่งการให้อภัยซึ่งกันและกันระลึกถึงคนที่เรารัก ไม่ว่าจะยังมีชีวิตอยู่กับเราหรือคนที่ได้จากไป อยู่ในศีลในพรของพระผู้เป็นเจ้าแล้วก็ตาม
อีกทั้งยังรวมถึงช่วงเวลาของคนที่ทิ้งและหันหลังให้กับพระเป็นเจ้า ให้เขามีโอกาสได้กลับใจกลับมาอยู่กับพระองค์อีกครั้งหนึ่ง
วันนี้พี่ๆจะมาเสนอเรื่องราวชีวประวัติของคุณจอห์นนิวตัน ผู้ซึ่งเป็นผู้ประพันธ์เนื้อเพลงศักดิ์สิทธิ์อย่างเพลง Amazing Grace บทเพลงที่กล่าวถึงความรักและความเมตตาอันยิ่งใหญ่ของพระผู้เป็นเจ้าที่มีต่อมนุษย์ทุกคน
ซึ่งคุณจอห์นเป็นบุคคลที่มีชีวิตอยู่จริงในประวัติศาสตร์ ช่วงปีคริสตศักราช 1478 แต่น้องๆ ต้องคิดกันแน่ๆเลยว่าคนที่แต่งเพลงสรรเสริญพระเจ้าได้ไพเราะขนาดนี้เนี่ยต้องเป็นคนที่มีจิตใจดี มีเมตตามากๆแน่เลยใช่ไหมคะ
แต่พี่นางฟ้าบอกได้คำเดียวค่ะ ว่าคุณจรเป็นคนที่ทั้งบาปและทำความชั่วไว้หนักหนายังไม่น่าได้รับการให้อภัยเลยค่ะ
ขอให้น้องๆตั้งใจฟังประวัติคุณจรกันนะคะ พี่มั่นใจว่าน้องๆจะได้ข้อคิดมากมายจากเรื่องเล่านี้แน่นอนค่ะ
ย้อนไปในปีคริสตศักราช 1478 เป็นยุคที่การค้าทาสค้ามนุษย์ ยังเป็นธุรกิจถูกกฎหม ในทวีปยุโรป และที่ประเทศอังกฤษ มีตระกูลใหญ่ที่มั่งคั่งตระกูลหนึ่งทำธุรกิจค้าทาสเป็นธุรกิจหลัก และมีอำนาจในการออกเรือเพื่อไปจับทาสในทุกภูมิภาค โดยเฉพาะที่ทวีปแอฟริกา ซึ่งตระกูลนั้นก็คือ ตระกูลนิวตัน ตระกูลเชื้อสายขุนนางเก่าแก่ ตระกูลนี้ประกอบไปด้วยท่านเซอร์จิมนิวตัน ผู้เป็นบิดาและเป็นเสาหลักของครอบครัว ท่านเซอร์จิมนิวตันนั้น เป็นพ่อค้าทาสที่มีจิตใจโหดร้ายและเลือดเย็นมาก เขาไม่เคยศรัทธาในพระผู้เป็นเจ้า ไม่เกรงกลัวต่อความผิดบาปที่ทำร้ายเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเอง เป็นบุคคลที่เดินไปทางไหน ทุกคนต่างก็หวาดกลัวและไม่อยากเข้าใกล้ ซึ่งต่างจากเลดี้โรเซล่าภรรยาที่งดงามทั้งกายและจิตใจ เธอเป็นคนใจดี มีเมตตาต่อทุกคน ไม่ว่าจะเป็นทาสในบ้าน หรือคนยากไร้ก็ตาม เธอก็ไม่เคยนึกรังเกียจเลยสักครั้ง และท่านเลดี้โรเซล่าก็ยังศรัทธาในพระผู้เป็นเจ้าอย่างสุดหัวใจ ไม่ว่าจะไปไหนก็ตาม เลดี้จะต้องมีคัมภีร์ไบเบิลติดตัวอยู่ตลอดเวลา ซึ่งเป็นคู่แต่งงานที่มีความเชื่อแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง
ตอนนี้บ่ายแล้ว ถึงเวลาที่พวกเราต้อง afternoon tea กันแล้วนะคะ พักดื่มชา ทานขนมก่อนดีไหมที่รัก
อีกนิดนะโรเซล่า พี่ใกล้จะเช็ครายชื่อทาสเสร็จแล้ว
ได้เลยค่ะที่รัก แต่อย่าหักโหมนะ เมื่อเช้าคุณก็ทานอาหารเช้านิดเดียวเอง เดี๋ยวให้ maid จัดเตรียมรอเลยนะคะ แมรี่ ซาร่า จัดโต๊ะให้คุณท่านเลยจ้ะ
ได้ค่ะเลดี้โรเซล่า
หยุด หยุดเดี๋ยวนี้ พรุ่งนี้ตระกูลลาเฟโล จะมารับทาสที่สั่งไว้100 คน ตอนนี้ขาดอีกสองหืมจะเป็นพวกเธอสองคนดี ไหนๆก็เป็นลูกทาสอยู่แล้ว ตอนนี้จะเปลี่ยนจากคนรับใช้เลดี้ประจำตัวของฉัน กลายเป็นทาสในคฤหาสน์ตระกูลลาเฟโลแทนดีไหม
ขอความกรุณาด้วยเถอะค่ะนายท่าน
นายท่านคะเลดี้โรเซล่าและพวกเราสองคนมาดูแลท่านค่ะอย่างดี
ขอให้พวกเราได้รับใช้นายท่านเพื่อเป็นการตอบแทนด้วยนะคะ ได้โปรดอย่าส่งพวกเราไปเป็นทาสเลย
นี่จิมเลิกทำตัวแบบนี้สักที แมรี่กับซาร่ากลัวหมดแล้วเนี่ย ฉันบอกแล้วไงว่าเด็กสองคนนี้ต้องดูแลและทำงานให้ฉัน ดังนั้นคุณห้ามขายพวกเธอเป็นทาสเด็ดขาด
นี่ก็แค่ล้อเล่นนะที่รัก ใครจะไปขายเล่า
จัดโต๊ะเสร็จแล้ว พวกเธอไปตามจอห์นน้อยลูกชายฉันหน่อยนะ เห็นว่าไปเยี่ยมคุณชายน้อยแฮร์ริสที่คฤหาสน์ตระกูลข้างๆ ถ้าติดปัญหายังไงเนี่ยก็มาตามฉันได้เลยนะ
รับ
ทราบค่ะเลดี้โรสเซล่า
แต่ช่างน่าเศร้านัก ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนเพียงคนเดียวของเธอ ที่มีนามว่าเด็กชายจอห์นนิวตัน กลับมีนิสัยใจคอโหดร้าย หยาบกระด้าง และมักจะดูถูกเพื่อนมนุษย์ จอห์นน้อยไม่เชื่อในพระผู้เป็นเจ้า ซึ่งไม่ต่างอะไรจากผู้เป็นบิดาเลยสักนิด ดังนั้นทุกครั้งที่มีโอกาส จอห์นน้อยก็จะเอาเปรียบผู้อื่นอยู่เสมอ โดยไม่สนใจว่าการกระทำเหล่านั้นจะทำร้ายใครๆก็ตาม
ของตรงนี้ท่านพ่อซื้อมาฝากผมทั้งหมดเลย ทุกคนอยากดูไหม ส่วนคุกกี้ตรงนั้นน่ะทานได้เลยนะ
อยากดูสิจ้าแฮร์ริส ในหมู่เพื่อนๆพวกเราก็มีแค่เธอที่จะมีของแปลกจากต่างแดนมาให้ดูเสมอ
อันนั้นคืออะไรจ๊ะ สีทองอร่ามดูโดดเด่นมากเลย
ดูแปลกตามากๆเลย มาจากทวีปท้องถิ่นเหลืองใช่ไหม
สิ่งนี้คือกระปุกทองคำแกะสลักเป็นรูปสิงโตจากแดนไกล ท่านพ่อบอกว่ามาจากเส้นทางสายไหมตระกูลท่านทูตหลิวชัว ชาวจีนพ้นทะเลมอบให้ท่านมา พ่อเลยมอบให้เราต่อ
ดูของสิ่งนี้สิอิซาเบลล่า ทั้งสวย น่ารัก และยังมีค่ามากเลยนะ
ใช่จ้าซิลเวีย สวยเนอะซาบีน่า
สวยมากๆเลยว่าไหมจอนกระปุกทองคำนี้ดูล้ำค่าแถมยังหาซื้อที่ไหนไม่ได้อีกด้วย
งั้นเหรอ ก็งั้นๆน่ะ ดูแล้วหน้าตาไอ้กระปุกนี่ก็ดูปัญญาอ่อนเหมือนหน้านายเหมือนกันนะแฮร์ริส ว่าไหมโฮเซ่
ใช่เลยจอห์นปัญญาอ่อนมากๆเลยอะ
จอห์นเธอพูดแบบนี้ทำไม
จริงด้วยโฮเซ่ทำไมพูดแบบนั้นล่ะ
พวกเราทุกคนเป็นเพื่อนกันนะ
ช่างมันเถอะซิลเวีย อิซาเบลล่า ซาบีน่า จอห์นกับโฮเซ่ก็พูดไปเรื่อยไม่มีอะไรหรอก
แฮร์ริส แล้วชิ้นนั้นล่ะ มาจากไหน
อ้อ อันนี้คือสร้อยเพชรสีชมพูน้ำงาม มาจากพ่อค้าชาวอียิปต์ที่มาติดต่อการค้ากับพ่อฉัน พ่อค้าบอกว่าการจะหาเพชรสีชมพูก็ยากแล้ว แต่การสกัดคัดเป็นเม็ดงามๆมาเรียงตัวกันเหมือนดอกไม้แบบนี้ ยิ่งยากเข้าไปใหญ่เลยล่ะ
โหเพชรน้ำงามจริงๆด้วย
ฉันขอท่านพ่อไว้แล้ว จะขอเก็บสร้อยเส้นนี้ไว้มอบให้คนรักตอนที่โตกว่านี้ รอหน่อยนะอิซาเบลล่า สักวันฉันจะมอบให้เธอ
พูดอะไรแบบนั้นล่ะแฮร์ริส เพื่อนอยู่กันเยอะเลยนะ
แหม อิจฉาคนมีความรักจังเลยนะ
เพื่อนรักกันพวกเราก็ดีใจใช่ไหมจอห์น
ไหนเอามาดูบ้างสิ แฮร์ริส นายไปหาเส้นใหม่ ฉันจะเอาเส้นนี้
ไม่ได้จอห์นเส้นนี้ไม่ได้จริงๆนายเอาคืนฉันมาเดี๋ยวนี้นะ
ไอ้สิงโตหน้าประหลาดนี่ ฉันก็จะเอา ถ้าอยากได้คืน เอาเงินมา เอาเงินมาเดี๋ยวนี้
นี่จอห์นหยุดเดี๋ยวนี้นะ แมรี่ ซาร่า พวกเธอสองคนไปช่วยพยุงคุณชายแฮร์ริสที จอห์นเอาของในมือมาคืนเพื่อนด้วย แม่ไม่เคยสอนให้ลูกต้องเป็นคนแบบนี้ แม่ขอโทษแทนลูกตอนเด็กๆ ไม่บาดเจ็บตรงไหนใช่ไหม
ไม่เป็นไรครับคุณน้าโรซิล่า ผมเข้าใจ
วันเวลาผ่านไป จนกระทั่งจอห์นนิวตันได้เติบโตเป็นหนุ่มใหญ่ หน้าตาหล่อเหลา รูปร่างดี มีสกุล เขาได้แต่งงานกับลูกสาวตระกูลขุนนางผู้ร่ำรวยอีกตระกูลหนึ่ง เธอมีนามว่าเลดี้แอนนาลิส ซึ่งเธอก็งดงามทั้งกายและจิตใจ ไม่ต่างอะไรจากแม่ของสามีเลย เธอพยายามอย่างมากเพื่อให้สามีของเธอกลับตัวเป็นคนที่มีจิตใจที่ดีขึ้น แต่มันก็ช่างยากเหลือเกิน ความสุขผ่านไปได้ไม่นาน และแล้ว เลดี้โรเซล่า คุณแม่ผู้เป็นที่รักของจอห์นนิวตัน ก็ได้มาจากไปด้วยโรคร้ายที่ไม่ทราบสาเหตุ ทั้งจอห์นและท่านเซอร์จิมผู้เป็นบิดา ต่างก็ได้แต่กล่าวโทษต่อพระผู้เป็นเจ้า ว่าทำไมพระองค์ถึงได้พรากคนที่พวกเขารักที่สุดไปเร็วขนาดนี้ ทำให้พวกเขาทั้งสองคนยิ่งเกลียดชังในพระผู้เป็นเจ้ามากขึ้น และมีจิตใจโหดร้ายยิ่งกว่าเดิม และเมื่อเวลาผ่านไปอีกไม่นาน ท่านเซอร์จิมนิวตันผู้เป็นบิดาก็จากไปเช่นเดียวกัน หลงเหลือไว้แต่เพียงจอห์นนิวตัน ซึ่งจอห์นนิวตันก็ได้รับช่วงต่อธุรกิจจากบิดามาทั้งหมด และได้กลายเป็นเจ้าของเรือค้าทาสสืบทอดธุรกิจการค้ามนุษย์ต่อมา จอห์นมีเรือเดินสมุทรหลายสิบลำ ถือว่าเป็นตระกูลค้าทาสที่ใหญ่ที่สุดในยุคนี้ ซึ่งมีภรรยาและลูกอันเป็นที่รักคอยช่วยดูแลธุรกิจอยู่ไม่ห่าง ในทุกๆปี จอห์นนิวตันจะส่งลูกน้องคนสนิททั้งสองคนที่มีนามว่าโลสกี้และอัลเบโตไปตามจับลูกหนี้ ซื้อเด็กชายเด็กสาวจากครอบครัวยากจนมาทำงาน รวมถึงขายเป็นแรงงานทาสให้กับตระกูลใหญ่ตระกูลอื่นๆเป็นประจำ ซึ่งทาสเหล่านั้นจะต้องทำงานอย่างหนักแลกกับอาหารอันน้อยนิดเพื่อประทังชีวิตไปวันๆ แม้แต่เงินสักริงกิตก็ไม่เคยได้รับเลย
อรุณสวัสดิ์ครับ ท่านเศรษฐีนี เลดี้ทั้งสามวันนี้ท่านสนใจทาสจำนวนเท่าไหร่ และลักษณะแบบไหนครับ
วันนี้ฉันมารับ6คน ขอแข็งแรงสุขภาพดี ฟันขาวเรียงตัว พอดีที่คฤหาสน์จะซ่อมบำรุงโร ม้าใหม่น่ะ ต้องการแรงงานไหนหามาจ้ะ
ส่วนฉันเนี่ยนะ วันนี้มารับ6คนเหมือนกัน แต่ขอผอมๆนะ ตัวไม่อ้วน ยิ่งเด็กแล้วยิ่งดี จะเอามาฝึกเป็นคนรับใช้ในบ้าน แต่ไม่เอาดื้อๆแบบพวกจอนขอคนที่มันสอนง่ายๆ
โอเคครับ แล้วเลดี้โรสลีนล่ะครับ ต้องการทาสแบบไหน
โอเค วันนี้ฉันมารับ10คนให้ราคาพิเศษให้กับทาสที่ป่วยๆที่โรคและขาดสารอาหาร จะเอาพวกนี้ไปเป็น prop เปิดโรงทานโรงหมอของท่านสวาสกี้ my darling ของฉันน่ะ
ได้ตามสั่งครับ ผมรับประกันว่าที่นี่ไม่มีทาสที่ไม่เชื่อฟัง รวมทั้งหมด 22 คน ราคาพิเศษ 350 ริงกิตครับเลดี้ โรซากี้ อัลเบโต ไปจัดทาสตามที่ท่านเลดี้ทั้ง 3 สั่งมาเลย ขอแข็งแรง 6 คน คนตัวเล็กๆ ยิ่งเด็กยิ่งดี 6 คน และ 10 คนขอที่ดูป่วยๆ ไม่มีแรง
ได้ครับนายท่าน
และในปีนี้เขาและครอบครัวได้ขยายธุรกิจนำเรือไปจับคนผิวสีจากทวีปแอฟริกามาเป็นแรงงานทาสข้ามชาติ ระหว่างการเดินทางนั้น หากมีทาสคนใดทำงานหนักจนล้มป่วยไม่สบาย จอห์นก็จะปล่อยให้ทาสเหล่านั้นตายไปอย่างไม่ไยดี ไม่คิดจะรักษาและไม่มียาให้ ซึ่งในขณะนั้น คุณหมอจอห์นสันกับผู้ช่วยบ๊อบผู้เดินทางมากับเรือต่างก็รับรู้ในความโหดร้ายของจอห์นนิวตัน ซึ่งคุณหมอและผู้ช่วยบ๊อบก็มักจะคอยแอบช่วยเหลือทาสที่น่าสงสารอยู่ลับๆเสมอ
ช่วยด้วยช่วยด้วยครับคุณหมอโรเดอร์อาเจียนอีกแล้ว
เหมือนจะเมาเรือครับ ไม่ก็อาหารเป็นพิษ อัลเบโตให้พวกเรากินแต่ขนมตาลบูดครับ พวกเรากินอาหารบูดมาหลายวันแล้ว
ถ้าบางคนทำให้โรสกี้ไม่พอใจ ก็ไม่ได้กินอาหารเลยครับหมอ
ช่วยเงินผมด้วยนะครับ ผมปวดท้องครับหมอ
เพราะผมเวียนหัวมากครับหมอ ตาลายมองไม่ทันเห็นเลยครับหมอ
เพื่อนผมจะหายไหมครับ
ไม่ต้องร้องเชื่อใจหมอนะบ๊อบไปเอาน้ำกับยาแก้เมามา
ได้ครับคุณหมอ เดี๋ยวเอายามาแล้วผมต้องทำให้นะครับ ว่ามีใครแอบดูเราไหม
จากการแอบช่วยเหลือของคุณหมอจอห์นสันและผู้ช่วยบ๊อบ ทาสหลายคนจึงหายป่วยและกลับมามีสุขภาพดีอีกครั้ง จนเรื่องราวนี้ได้ไปถึงหูของโรสกี้และอัลเบโต ลูกน้องคนสนิทของจอห์น ซึ่งเขาทั้งสองได้นำเอาเรื่องนี้ไปรายงานจอห์นนิวตัน ว่าได้มีการแอบช่วยรักษาและให้ยาแก่ทาสที่เจ็บป่วย ในตอนนั้น จอห์นนิวตันจึงโกรธมาก
ถ้าจะไม่เชื่อฟังกันแบบนี้ จะอยู่ด้วยกันไม่ได้หรอกนะคุณหมอจอห์นสัน
แต่การรักษาคนที่เจ็บป่วยอยู่ก็ถือเป็นความรับผิดชอบของแพทย์ประจำเรือนะครับนายท่าน
ใช่ครับคุณนิวตัน พวกผมดูแลคุณมาตั้งแต่คุณจิมยังอยู่ โปรดปล่อยผ่านเรื่องนี้เถอะนายท่าน พวกเราใช้ยารักษาทาสเหล่านี้ไปไม่เยอะครับนายท่าน
ไม่ต้องมาอ้างพ่อฉัน โรซากี้ อัลเบโต รู้นะว่าคุณจะทำอะไร โยนทั้งหมดลงทะเลให้หมด
สุดท้าย จอห์นก็เผลอสั่งให้โรสกี้และอัลเบโต จับคุณหมอจอห์นสันและผู้ช่วยบ๊อบโยนลงทะเลไป ซึ่งเหตุการณ์นี้ยิ่งสร้างความหวาดกลัวให้กับทาสบนเรือทุกคน และเป็นเหตุผลให้เลดี้แอนนาลิสหมดสิ้นศรัทธาในการทำให้จอห์นกลับใจ และขอเลิกลากับจอห์นในทันที เธอยังคงอยู่ในเรือทำหน้าที่ดูแลความเรียบร้อยอยู่เช่นเดิม แต่ว่าความรักที่มีให้กับสามีนั้น ได้หมดลงจนไม่เหลืออีกต่อไปแล้ว
นายท่านครับ ตอนนี้เรือเราทางกลับขวาเริ่มทรุดลงแล้ว คาดว่าน้ำหนักน่าจะเกิน ท่านให้ลูกน้องเอาของในหีบออก แล้วโยนของทิ้งลงทะเลไปไหมครับ
ไม่ได้ หีบพวกนั้นทำจากไม้เนื้อดี สลุลายด้วยทองคำแท้ๆทิ้งไม่ได้นะ โรซากี้ อัลเบโต พวกนายไปคัดทาสที่น้ำหนักตัวเกินมา
นายท่านครับ ทาสพวกนี้ราคาดีนะครับ เก็บไว้ก่อนดีไหมครับนายท่าน
ใช่ครับนายท่าน เก็บไว้ขายได้ราคาดีกว่านะครับนาย
ไปคัดมา อย่าช้า เร็ว
ไม่นะ ขอร้องครับนายท่าน ข้าจะปรุงอาหารให้เขาเลยข้าสัญญา
อย่าทำพวกข้าเลยนายท่านข้ายังไม่อยากตายไม่นะ
โรซากิ อัลเบโต จัดการพวกมันเดี๋ยวนี้ เร็ว
และเมื่อกัปตันเรือมาแจ้งว่า เรือกำลังมีปัญหาเพราะบรรทุกสินค้าที่มีน้ำหนักเกินกว่ากำหนด แทนที่จอห์นจะสั่งให้ลูกน้องทิ้งสิ่งของลงทะเลไปเพื่อแก้ปัญหา แต่ทว่า จอห์นกลับสั่งให้ลูกน้องเลือกจับทาสที่มีน้ำหนักตัวเกิน โยนลงจากเรือเพื่อให้เป็นอาหารของสัตว์ทะเล โดยไม่สนใจในคำร้องขอชีวิตของทาสเหล่านั้นเลย ซ้ำร้าย ถ้าหากทาสเกิดทำงานผิดพลาด ก็จะโดนเขาทุบตี ลงโทษอย่างทารุณ เขามักจะทุบตีทาสของตนเองจนเป็นเรื่องปกติ ไม่เคยสำนึกผิด ไม่เคยมีเมตตา และไม่เคยเห็นคุณค่าของความเป็นมนุษย์ของผู้อื่นเลย แต่แล้ววันหนึ่ง ในระหว่างที่พวกเขาได้เดินเรือไปจนถึงกลางมหาสมุทร เรือของจอห์นก็ได้พบกับพายุลูกใหญ่โหมกระหน่ำอย่างไม่คาดคิด พายุลูกใหญ่นั้น ทำให้เกิดคลื่นยักษ์หลายลูก ที่ต่างก็ได้ซัดเข้ามาที่เรือของจอห์นในทุกทาง ต่อให้เรือจะแข็งแรงแค่ไหนก็ตาม ก็ไม่อาจต้านทานพลังมหาศาลของคลื่นน้ำได้ สุดท้ายเรือก็แตกและอับปางลง เป็นเรื่องที่น่าเศร้าใจมาก ลูกและภรรยาอันเป็นที่รักของจอห์นนิวตัน รวมถึงลูกน้องคนสนิททาสนับ20,000 คนที่อยู่บนเรือของเขา ต่างก็ได้เสียชีวิตลงในทันที หลงเหลือไว้ก็แต่เพียงเขาที่ยังคงลอยคออยู่กลางมหาสมุทรอย่างเดียวดาย จากวันกลายเป็นคืน เวลาผ่านไป วันแล้ววันเล่า และเมื่อในช่วงระยะเวลาที่ความตายได้ใกล้เข้ามาเยือนในทุกขณะ จอห์นนิวตันก็ได้เริ่มทบทวนเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขา แล้วเฝ้าถามกับตัวเองว่าที่ผ่านมา เขามีจิตใจที่เลวร้ายและทำความชั่วมามากมายขนาดนี้ หากเขาอยากวิงวอนร้องขอโอกาสกลับตัวกลับใจเป็นคนใหม่ องค์พระผู้เป็นเจ้า จะยังทรงให้อภัยและช่วยชีวิตของเขาหรือไม่ เขาได้แต่อธิษฐานในใจ สวดภาวนา ร้องเรียกหาพระองค์ ด้วยความหวังอันริบหรี่ลงเรื่อยๆ ท่ามกลางความหนาวเหน็บและความหวาดกลัว ที่ได้เริ่มครอบงำจิตใจของเขาไปทุกที แต่แล้วก็ได้มีแสงสว่างสาดส่องลงมาจากฟากฟ้า พาดผ่านมาที่ตัวของเขา ซึ่งในเวลานั้นเขาก็รับรู้ได้ในทันทีว่า นี่คือแสงขององค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้ซึ่งมาช่วยให้เขาได้รอดพ้นจากหายนะในครั้งนี้ และไม่นานเขาก็ได้รับการช่วยเหลือให้รอดชีวิตอย่างปาฏิหาริย์จากพ่อค้าผู้เดินเรือผ่านมา และได้พบกับสัญญาณแห่งแสงประหลาดนั้น ในเวลานั้นเอง เขาจึงเชื่ออย่างเต็มหัวใจว่า พระผู้เป็นเจ้าได้ให้อภัย และทรงได้รับเขาเข้าสู่อาณาจักรของพระองค์แล้ว หลังจากเหตุการณ์นั้น จอห์นนิวตันก็ได้กลับตัวกลับใจ เปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่ และระลึกได้ว่า ต่อให้เราจะเป็นคนบาป มีจิตใจดำมืด และทำความชั่วมามากมายแค่ไหนก็ตาม พระผู้เป็นเจ้าก็จะไม่มีวันทอดทิ้งเราไป พระองค์จะทรงให้อภัยและปลดปล่อยบาปที่เราเคยทำมา ดังเช่นที่พระองค์ได้ให้เขากลับมามีโอกาสใช้ชีวิตอีกครั้ง และจอห์นนิวตันก็ได้ใช้ชีวิตที่เหลือทั้งหมดของเขา ไปกับการอุทิศตนเพื่อเพื่อนมนุษย์อย่างตั้งใจ และทำความดีจนกว่าเขาจะหมดลมหายใจ หลังจากกลับมาถึงประเทศอังกฤษอย่างปลอดภัย ผ่านไปไม่นาน จอห์นนิวตันก็ได้เข้าพบกับท่านเคานต์วิลเลียม ลิเวอร์ฟอร์ด ผู้เป็นสมาชิกรัฐสภาอังกฤษ และเป็นสหายคนสนิท เพื่อปรึกษาหารือ และยื่นเรื่องเสนอต่อสภาสูง ว่าด้วยเรื่องการยกเลิกกฎหมายค้าทาสในทันที ซึ่งการกระทำครั้งนี้ของจอห์นถึงกับทำให้สหายวิลเลียมประหลาดใจอย่างมาก เพราะนั่นมันหมายถึงว่าจอห์นนิวตันได้ยอมทิ้งทุกอย่างที่ตระกูลของเขาสร้างมาหลายชั่วอายุคน รวมถึงเงินมหาศาลที่เขาต้องจ่ายค่าชดเชยให้กับเหล่าทาสหากกฎหมายผ่าน นั่นมันอาจจะทำให้จอห์นนิวตันได้กลายเป็นคนสิ้นเนื้อประดาตัวล้มละลายไปในทันที แต่เมื่อเห็นถึงความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ ท่านเคานต์วิลเลียมก็รีบดำเนินการ ยื่นเรื่องต่อสภาสูงในทันที ถึงแม้จะต้องใช้เวลาอยู่หลายปี แต่สุดท้ายสภาสูงก็อนุมัติให้มีกฎหมายการยกเลิกค้าทาสไปตลอดกาล หลังจากที่พระองค์ได้มีโอกาสกลับมามีโอกาสใช้ชีวิตอีกครั้ง และจอห์นนิวตันก็ได้ใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ทั้งหมดของเขา ไปกับการอุทิศตนเพื่อเพื่อนมนุษย์อย่างตั้งใจ และทำความดีจนกว่าเขาจะหมดลมหายใจ สุดท้าย จอห์นนิวตันได้ถ่ายทอดเรื่องราวความเชื่อที่ได้พบด้วยตนเองในช่วงเวลาที่ยากลำบากแสนสาหัส และได้รับโอกาสกลับมามีชีวิตใหม่อีกครั้ง นอกจากตัวเขาจะอุทิศตนเป็นศิษยาภิบาลเพื่อรับใช้พระผู้เป็นเจ้า จอห์นนิวตันก็ได้เขียนเพลงที่มีเนื้อหากินใจออกมาหนึ่งบทเพลง ซึ่งมีชื่อว่า Amazing Grace ซึ่งแปลเป็นไทยได้ว่า การขอบคุณพระคุณของพระเจ้า ซึ่งไม่ว่าเวลาจะผ่านล่วงเลยมาหลายร้อยปีแล้วก็ตาม ความหมายและท่วงทำนอง ความซาบซึ้งในความรักขององค์พระผู้